พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เข้าสู่วันจันทร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เทศกาลธรรมดา และตรงกับวันที่ สิบแปด เดือนตุลาคม พระศาสนาจักรให้เราฉลองเรื่องบุญองค์หนึ่งชื่อนักบุญลูกา ท่านประพันธ์พระวรสารเล่มที่สาม และกิจการอัครสาวก เราทราบว่าท่านไม่ได้เป็นสาวกของพระเยซูอัครสาวกของพระเยซูเจ้า แต่ท่านรู้จักพระองค์ผ่านทางอัครสาวก ท่านเป็นหมอ และเป็นนักเขียน ฉะนั้นลีลาการเขียนของท่านก็รู้สึกน่าอ่าน ในหนังสือพระวรสาร ท่านได้เสนอเรื่องขององค์พระเยซูเจ้ามาประสูติเกิดที่เมืองเบธเลเฮม นี่ได้อย่าง น่าฟัง แต่แล้วก็ยังมีอีกตอนหนึ่งที่พูดถึงเรื่อง การเข้าตรีทูตของพระองค์ สารที่ต้องการสื่อให้เราเห็นก็คือ พระเจ้ามีความเมตตากรุณาต่อเราคนบาป ท่านเขียน ในบทที่สิบห้า เรื่อง แกะพลัดฝูง เรื่อง หญิงทำเหรียญหาย แล้วก็ เรื่องลูกล้างผลาญ เพื่อจะได้แสดงออกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้านั้น มีความเมตตากรุณา และพระองค์มีความยินดีเมื่อคนบาปคนหนึ่ง กลับใจ ส่วนในพระวรสารนั้นพระเยซูเจ้าส่งสารเจ็ดสิบสององค์ไปประกาศพระวรสาร สิ่งที่เขาต้องทำก็คือหนึ่ง ประกาศพระอาณาจักรของพระเจ้าใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้คงไม่ใช่อย่างนั้นแต่เราจะบอกว่าพระอาณาจักรมาแล้วนะครับ ฉะนั้นศิษย์จะต้องทำอะไรบ้าง เขาต้องมีเฉพาะสิ่งที่จำเป็น เป็นคนยากจน เพื่อไปพบหากับคนยากจน และเพื่อไม่ให้เงินทองเป็นอุปสรรค การกินการดื่ม ก็ให้กินอยู่กับชาวบ้านตามที่เขาจะจัดหามาให้ และอีกอันหนึ่งที่พระองค์สั่งก็คือ ให้รักษาคนเจ็บป่วย ทุกวันนี้ บรรดาพระสงฆ์นักบวช ก็ออกไปสู่ชุมชน ไปประจำอยู่ที่วัดบ้าง ไปประกาศพระวรสารบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราก็ต้องมีเหมือนกันกับพระสาวกในสมัยนั้น และทุกสมัยก็คือ ต้องมีชีวิตสมถะ กินอยู่อย่างชาวบ้าน ดูแลคนเจ็บป่วยด้านฝ่ายวิญญาณ ซึ่ง เป็นศูนย์กลางของการอภิบาลและการแพร่ธรรมของเรา ฉะนั้น ที่ที่มีพระสงฆ์ ก็มีคนกลางระหว่าง พระเป็นเจ้ากับพี่น้องสัตบุรุษ และพี่น้องสงฆ์ต้องภูมิใจที่ ตัวเอง ได้รับ หน้าที่ให้ดูแลวิญญาณ สมัยก่อนนี้เขาไม่ได้พูดถึงว่ามีกี่คนแต่เขาบอกว่ามีวิญญาณกี่ดวง เช่นวัดนั้นมีมี แปดพัน วิญญาณ มี สองพัน วิญญาณ มี ห้าร้อย วิญญาณ ทั้งนี้ก็เพื่อจะเน้นว่าการอยู่ในโลกนั้นต้องมีเป้าหมายก็คือต้องเอาตัวรอด ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องได้มีความสุข ในการที่เป็นคริสตชน และมีความสุขในการที่จะประกาศพระเยซูเจ้าให้คนอื่นได้ทราบด้วยนะครับ สวัสดีครับ